PSUIC มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแส
สวัสดีค่ะ PSUIC มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแสนะคะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังทุกคืนวันพุธแบบนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะช่วงนี้นะคะอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยรวมถึงทางภาคใต้ของเราเองก็มีฝนตกนะคะในหลายๆพื้นที่โดยมีนะคะการพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ของกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าภาคใต้ค่ะตอนบนจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวดูแลสุขภาพเนื่องจากว่าสภาพอากาศเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงบวกกับมีนะคะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างปานกลางทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่กันด้วยแล้วก็ในตอนนี้นะคะจากที่เราติดตามกันก็คือว่ามีหลายๆจังหวัดในตอนนี้ก็ประสบปัญหาอุทกภัยค่อนข้างรุนแรงกันอีกด้วยค่ะคุณผู้ฟังคะอย่างไรก็ตามก็ต้องส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยในขณะนี้อยู่ด้วยค่ะคุณผู้ฟังคะเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะสุขภาพของเราก็อ่อนแอลงค่ะเสี่ยงต่อการเป็นไข้หวัดเป็นไข้ได้ง่ายขึ้นนะคะพอเรามีอาการไข้หรืออาการหวัดเราก็จะเลือกรับประทานยาสามัญประจำบ้านหรือว่ายาแก้ปวดนั่นเองใช่ไหมคะแต่ทุกท่านทราบไหมคะว่ายาแก้ปวดเนี่ยจริงๆมีหลายประเภทนะคะมีวิธีการเลือกใช้แต่ละประเภทแล้วก็แต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ ยาแก้ปวดถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านใช่ไหมคะแล้วก็เป็นยาชนิดแรกๆเลยที่เรามีอาการเจ็บป่วยนะคะหรือว่ามีไข้มีหวัดเนี่ยก็จะหยิบมาใช้เป็นอันดับแรกๆไม่ว่าจะเป็นปวดหัวปวดฟันปวดศีรษะหรือว่าปวดอะไรก็แล้วแต่เราก็จะเลือกใช้ยาแก้ปวดนี่แหละมาใช้แล้วคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่ายาแก้ปวดแต่ละประเภทแต่ละอย่างเนี่ยก็มีความแตกต่างกันออกไปจึงเป็นประเด็นคำถามในรายการของ PSUIC เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะคะที่ทาง PSUIC เองก็ได้ร่วมพูดคุยนะคะกับเภสัชกรนันทพงศ์บุญฤทธิ์อาจารย์ประจำสาขาวิชาเภสัชกรรมคลินิกคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะท่านอาจารย์นะคะได้ร่วมให้ข้อมูลเกี่ยวกับยาแก้ปวดบอกว่ายาแก้ปวดเนี่ยมีหลายประเภทนะคะและกลไกการทำงานการออกฤทธิ์ก็แตกต่างกันออกไปค่ะรวมไปถึงข้อพึงระวังของการใช้ยาแก้ปวดในแต่ละชนิดด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างใช่ค่ะยาแก้ปวดก็มีหลากหลายประเภทนะคะที่เหมาะกับระดับความรุนแรงของอาการปวดที่แตกต่างกันออกไปเนื่องจากตัวยาเหล่านี้นะคะสามารถบรรเทาอาการปวดจากสาเหตุต่างๆได้หลากหลายอย่างเช่นมีอาการปวดศีรษะปวดข้อปวดกล้ามเนื้อหรือยาแก้ปวดบางชนิดก็ยังออกฤทธิ์ในการช่วยลดไข้ได้เช่นเดียวกันค่ะนอกจากนั้นท่านอาจารย์นันทพงศ์ก็ยังให้ข้อมูลอีกนะคะว่ายาแก้ปวดควรกินอย่างไรให้ปลอดภัยนั่นก็คือยาแก้ปวดเนี่ยควรกินเฉพาะในระยะเวลาที่จำเป็นเท่านั้นอย่างเช่น 3-5 วันไม่ควรกินยาแก้ปวดโดยไม่จำเป็นหรือนะคะกินยาแก้ปวดกันเอาไว้ล่วงหน้าหากทานยาแก้ปวดไปแล้ว 3-5 วันแต่อาการเจ็บป่วยของเรายังไม่ดีขึ้นอาจารย์ก็แนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะเพื่อตรวจรักษาตามอาการของแต่ละบุคคลจะเป็นการดีกว่าค่ะ
จริงๆแล้วต้องเท้าความก่อนว่าเรื่องการปวดเนี่ยในปกติเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ แบบแรกก็คือปวดที่เรียกว่าเป็น somatic pain เนาะก็คือแบบปวดตามเนื้อตามตัวปวดบริเวณเนื้อเยื่ออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็จะสามารถที่จะบอกตำแหน่งที่ปวดได้อย่างชัดเจนเช่นเราปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเราปวดหัวกับอีกอันนึงก็คือเราจะเรียกว่าเป็น neuropathic pain อันนี้จะเป็นลักษณะของอาการปวดที่ เกิดจากความผิดปกติของพวกระบบประสาท เส้นประสาทเกิดจากการอักเสบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมักจะเจอว่าคนไข้อาจจะรู้สึกแบบเจ็บๆแปลบๆแสบๆเสียวซ่านคล้ายๆถูกไฟฟ้าช็อตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มักจะเจอได้ในคนไข้เบาหวานอันนี้เยอะเป็นพิเศษเนาะคราวนี้ผมเข้าใจว่าใน session วันนี้เนี่ยที่อยากจะมาชวนคุยน่าจะเป็นกลุ่ม แก้ปวดแบบ somatic pain มากกว่านะครับก็จากคำถามเมื่อกี้ที่ถามว่าแล้วปวด ยาแก้ปวดที่รู้ได้ยังไงเนาะว่า มันจะไปออกฤทธิ์ที่ไหนอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว เวลาเรากินยาเข้าไปอ่ะยาไม่สามารถที่จะไปออกฤทธิ์ได้แบบเฉพาะที่เนาะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกปวดหัวเนี่ยกินยาเข้าไปบางทีถ้าเราปวดหัวปวดตามกล้ามเนื้อปวดตามตัวด้วยมันก็จะหายไปด้วยเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อมีการปวดเกิดขึ้นเนี่ยครับร่างกายก็จะมีการสร้างสารเคมีตัวหนึ่งเนาะชื่อว่าตัวพรอสตาแกลนดินครับซึ่งสารเคมีตัวนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นกลไกปกติของร่างกายนี่แหละในการต่อสู้กับพวกสิ่งแปลกปลอมหรืออะไรก็ตามที่เข้ามาทำร้ายร่างกายเราเนาะแต่ว่าในกรณีที่มันมีการสร้างตัวพรอสตาแกลนดินมากเกินนะครับก็อาจจะทำให้เกิดอาการแบบ อาการปวดได้อาการอักเสบได้หรือว่าการมีไข้ได้ครับผมซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพวกยาแก้ปวดพวกนี้เนี่ยก็จะไปยับยั้งการสร้างตัวพรอสตาแกลนดินที่ว่านี่แหละครับ ซึ่งก็แต่ละที่ในร่างกายเนี่ยก็จะมี การที่ออกฤทธิ์ของพรอสตาแกลนดินที่แตกต่างกันอยู่บ้างนะครับซึ่งณอวัยวะเป้าหมายที่เราต้องการคืออวัยวะที่เราปวดตรงนี้เนี่ยเราต้องการให้มีการลดพรอสตาแกลนดินมันก็จะทำให้มีการลดปวดลดการอักเสบได้แต่ถ้าเกิดว่าอวัยวะไหนที่มันไม่ใช่เป้าหมายของการลดปวดเช่นบริเวณกระเพาะอาหารบริเวณไตเนี่ยซึ่งพรอสตาแกลนดินพวกนี้มันจะมีประโยชน์มากในกรณีที่ป้องกันทางเดินอาหารนะครับไม่ให้เกิดการอักเสบหรือว่าทำให้ ไตเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ตามปกติมีเลือดไหลไปเลี้ยงได้ตามปกติถ้าเกิดว่าเราให้ยาที่ไปยับยั้งตัวพรอสตาแกลนดินนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็อาจจะทำให้กระเพาะอาหารเกิดการสร้างพวกเยื่อบุที่ลดลงครับทำให้เกิดอาการระคายเคืองหรือว่ามีเลือดออกในทางเดินอาหารได้หรือว่าเช่นเดียวกันที่ไตเองก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่า ได้รับสารที่ไปยับยั้งการสร้างพรอสตาแกลนดินมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ เลือดไหลไปเลี้ยงที่ไตได้น้อยลงครับผม ก็อาจจะทำให้เกิดไตวายได้เหมือนกับที่เรากลัวๆกันว่ายาแก้อักเสบบางตัวเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการไตวายได้ครับ
อืมเหมือนกับสมมุติว่าเราปวดเขาก็จะไปทำการรักษาทุกส่วน ของการเจ็บปวดได้เลย
ใช่ยาเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะดูดซึมที่ลำไส้แล้วมันก็จะเข้าสู่กระแสเลือดคราวนี้เนี่ยพอมันเข้าสู่กระแสเลือดปุ๊บมันก็จะแพร่กระจายไปทั่วร่างกายครับผม
ก็คือกิน1เม็ดก็คือแทนที่จะปวดหัวอย่างเดียวแต่บางทีเราก็ปวดส่วนอื่นเขาก็หายไปด้วยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
โอ้ออกฤทธิ์แบบ full option ไปเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ค่ะยาแก้ปวดนี่มีกี่แบบคะอาจารย์แล้วก็วิธีการเลือกใช้ของแต่ละคนแต่ละอาการมีวิธีการเลือกไหมคะ
อืม ถ้าถามว่ามีกี่แบบเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆก่อนแล้วกันเนาะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ทำให้เกิดการเสพติดอันนี้ต้องบอกเลยว่าในทางการแพทย์นี่เรามีการเอามาใช้อยู่กลุ่มนี้อาจจะรู้จักกันดีก็คือกลุ่มที่ผลิตมาจากพืชตัวหนึ่งก็คือฝิ่นครับ ก็อย่างตัวอย่างยาเช่นพวกมอร์ฟีนนะครับหรือว่ายาทรามาดอลเนี่ยสามารถที่จะจริงๆก็ในร้านขายยาทั่วไปก็มีขายอยู่แต่ว่า ในอดีตที่ผ่านมาก็มีข่าวถึงการเอาทรามาดอลนี่ไปใช้ในทางที่ผิดอยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะว่าด้วยฤทธิ์ของมันเนี่ยมันทำให้เกิดการเสพติดได้ครับผมอันนี้เป็นกลุ่มที่1ก็มักจะใช้ในคนไข้ที่มีอาการปวดระดับปานกลางถึงรุนแรงเช่นคนไข้ที่ปวดโรคมะเร็ง อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งการใช้ยากลุ่มพวกนี้เนี่ย คุณหมอจะต้องมีการสั่งใช้ยาแล้วก็ต้องมีการติดตามผลการรักษาอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วครับผมแล้วคราวนี้กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ ไม่ทำให้เกิดการเสพติดเนาะหลักๆก็จะมีอยู่3กลุ่มอีกด้วยกันก็คือกลุ่มสเตียรอยด์ครับสเตียรอยด์อันที่2ก็คือเป็นยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ซึ่งผมขอเรียกว่าเป็นยาในกลุ่ม NSAID ครับแล้วก็กลุ่มที่3ก็คือเป็นพาราเซตามอลครับผม ก็ทั้ง3ตัวนี้เนี่ยก็จะมีฤทธิ์ในการออกฤทธิ์โดยยับยั้งการสร้างพรอสตาแกลนดินที่ว่าไปก่อนหน้านี้ครับแต่ว่าแต่ละตัวก็จะมีความ ระดับความรุนแรงหรือว่าระดับการทำให้เกิดผลข้างเคียงที่แตกต่างกันได้ครับ
อย่างเช่นพอ3กลุ่มเนี้ย2กลุ่มเนี้ยค่ะอาจารย์วิธีการเลือกใช้ของแต่ละการใช้ตัวยาเนี่ยค่ะใช้วิธีไหนในการเลือกอะคะอาจารย์
ครับ ตามหลักแล้วเนี่ยก็จะเป็นดุลพินิจของแพทย์หรือเภสัชกรเนาะก็คือว่าถ้าเกิดว่าปวดระดับปานกลางถึงรุนแรงมากๆเนี่ยอันนี้อาจจะต้องเป็นกลุ่มที่1อย่างที่ยกตัวอย่างไปว่าจะเจอแบบปวดมากๆในคนไข้มะเร็ง แต่ถ้าเกิดว่าแบบปวดกล้ามเนื้อปวดหัวปวดแบบเล็กๆน้อยๆครับปวดตาม ข้ออักเสบอะไรพวกนี้ก็จริงๆก็สามารถใช้พาราเซตามอลได้หรือว่าใช้ยาในกลุ่ม NSAID ได้ครับ คือปกติสเตียรอยด์ ถ้าใช้ในการคือคำว่าติดในที่นี้มันไม่ได้มีผลเหมือนกับ ติดมอร์ฟีนหรือว่าติดทรามาดอลอะไรพวกนั้นนะครับคือการติดในที่นี้ก็คือว่ารู้สึกว่ากินแล้วไม่หายปวดคือมันต้องกินแล้วไม่งั้นมันจะไม่หายเลยอะไรอย่างนี้มันเหมือนเป็นความรู้สึกโดยส่วนตัวซะมากกว่าคราวนี้เนี่ยสเตียรอยด์นี่ก็เป็นยาตัวหนึ่งที่ในอดีตที่ผ่านมาเนาะประเทศไทยก็มีปัญหาเรื่องของการที่ยาชุดต่างๆเนี่ยมันมีสเตียรอยด์ผสมอยู่ก็เลยไม่ค่อยแปลกใจว่าทำไมกินแล้วหายเพราะจริงๆถ้าถามว่าประสิทธิภาพในการรักษาอาการปวดของสเตียรอยด์เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นยาที่ดีนะครับแต่ว่าในทางเดียวกันเนี่ยในทางการแพทย์เนี่ยเราจะดูแค่ประสิทธิภาพอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องดูเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ยาด้วย ผลข้างเคียงของสเตียรอยด์เนี่ยมีเยอะมากจนกระทั่งมีคนเอาไปแต่งกลอนได้เหมือนกันครับผม จะให้ลองพูดไหมครับนี้
ได้ค่ะอาจารย์
ก็จะมีเรื่องของเขาบอกว่าเป็นนวลจันทร์เนาะพันอ้อยคอทุยตะลุยกินจินตนาการตาลขโมยโอ้ยเป็นสิวริ้วรอยไม่หายสลายกระดูกปลูกไขมันความดันสูงมีเลือดออกในทางเดินอาหารไตก็วายได้ด้วยอะไรเงี้ยมีเยอะมากจนกระทั่ง เป็นยาที่ดีจริงแต่ว่าในแง่ของความปลอดภัยเนี่ยเราก็จะใช้ยาอื่นที่มันปลอดภัยมากกว่า ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าครับ
ถ้าใช้ยาแก้ปวดร่วมกับยาตัวอื่นด้วยมียาตัวไหนไหมคะที่มีไม่ควรใช้ร่วมกัน
อันนี้ต้องตอบว่ามันเป็นเคส by เคสไปนะครับก็คือไม่สามารถที่จะแบบบอกได้ทั้งหมดว่ายาตัวไหนถึงห้ามใช้กับยาตัวไหนคือต้องดูเป็นตัวตัวไปเพราะว่าแต่ละตัวนี้มันก็อาจจะมีข้อจำกัดในการใช้อะไรสักอย่างหนึ่งเช่นถ้าเป็นยาในกลุ่ม NSAID อันเนี้ยเราก็อาจจะ ระวังในกลุ่มคนที่ได้รับยาลดความดันในบางตัวครับที่มันไปส่งผลกระทบทำให้การทำงานของไตเนี่ยแย่ลงได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานนี้เป็นต้นเนาะซึ่งอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าสงสัยตัวไหนผมก็แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ที่เป็นเจ้าของไข้หรือว่าอาจจะไปเดินไปร้านยาใกล้บ้านเพื่อปรึกษาเภสัชก็ได้ครับ
ค่ะ พวกยาแก้ปวดพวกเนี้ยค่ะอาจารย์ถ้าเหมือนกับเราใช้ไปนานๆเนี่ยค่ะมันมีผลข้างเคียงไหมคะ
ครับ ก็หลักๆผลข้างเคียงก็มันขึ้นอยู่กับแต่ละตัวอย่างที่บอกเนาะถ้าเป็นกลุ่มแรกก็แน่นอนว่ามันทำให้เกิดการเสพติด กลุ่มสเตียรอยด์ก็อย่างที่ผมว่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะมากที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือกลุ่ม NSAID เนี่ยหลักๆที่ถ้าใช้ระยะยาวติดต่อกันนานเกินประมาณ 3-5 วันปกติอาการปวดพื้นฐานปวดหัวปวดตามตัวอะไรอย่างเนี้ย ควรจะใช้ยาแบบประมาณสัก 3-5 วันอันนี้ก็นานพอแล้วก็น่าจะดีขึ้นแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใช้นานเกินไปกว่านั้นเนี่ย ด้วยความที่อย่างที่บอกมันไปยับยั้งการสร้างตัวพอสตาแกนดินซึ่งปกติแล้วพอสตาแกนดินมันก็จะมีประโยชน์ในการป้องกันกระเพาะไม่ให้กระเพาะเป็นแผลไม่ให้เกิดกระเพาะมี กระเพาะอาหารมีเลือดออกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้ไตเนี่ยทำงานได้ตามปกติทำให้เลือดไหลเวียนได้ตามปกติเพราะฉะนั้นกรณีถ้าเกิดว่าใช้ตัว NSAID นานเกินไป แน่นอนว่าก็ทำให้ผลที่ว่าเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงก็คือโอกาสที่จะทำให้เกิดเลือดออกในทางเดินอาหารก็มากขึ้นในขณะเดียวกันเลือดก็จะไปไหลไปเลี้ยงที่ไตได้น้อยลงก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะไตวายได้ครับ
อืม แล้วข้อห้ามของการใช้ยาแก้ปวดหรือว่าข้อพึงระวังนะคะอย่างเช่นผู้ที่มีโรคประจำตัวบางอย่างผู้หญิงตั้งครรภ์หรือว่าคนให้นมบุตรเนี่ยค่ะอาจารย์ถือว่าเป็นข้อพึงระวังด้วยไหมคะ
จริงๆพวกนี้เป็นข้อพึงระวังทั้งหมดเลยครับเพราะว่าโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นเด็กเนาะหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวหญิงให้นมบุตรอันนี้เนี่ยแต่ละคนก็จะมี condition ต่างๆกันอันนี้ก็ one size ไม่ได้ fit all <laughs> เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนไข้แต่ละคนเหมือนกันครับผม หลักๆแล้วถ้าถามว่ายาตัวไหนเป็นยาที่ปลอดภัยที่สุดในปัจจุบันนี้แล้วก็แก้ปวดได้ดีก็คือยาพารานี่แหละครับพาราเซตามอลยา อาจจะมีชื่อการค้าที่หลายๆคนคุ้นกันอยู่หลายๆตัวเนาะซาร่าไทลีนอน บาคามอลหรืออะไรอย่างเงี้ยครับขออภัยถ้าเกิดว่าชื่อการค้าเอาเท่าที่นึกออกอันเนี้ยมันเป็นยาที่ถือว่าดีแล้วก็ปลอดภัยสำหรับคนไข้ในจริงๆแทบจะทุกกลุ่มตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆเด็กแรกคลอดขึ้นมาจนกระทั่งถึงผู้สูงอายุแต่ว่าการนี้ข้อควรระวังของการใช้พาราก็คือว่าจะต้องใช้ตามขนาดที่กำหนดไว้นะครับก็คือถ้าเป็นผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าน้ำหนักตัวประมาณ33ถึงประมาณ50กิโลกรัมเนี่ยจะแนะนำให้กินแค่เม็ดเดียว ถ้า น้ำหนักมากกว่านั้นเนาะเป็น50ถึง67ประมาณนั้นนะครับก็กินเม็ดครึ่ง มากกว่า67ขึ้นไปก็คือกิน2เม็ดแต่ว่าใน1วันเนี่ยแนะนำว่าให้กินไม่เกินวันละ8เม็ด ครับหรือว่าประมาณ4กรัมต่อวันนะครับ แล้วก็ใช้ติดต่อกันไม่เกิน5วันเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ใช้เกิน5วันเนี่ยเราก็กลัวว่าพารามันจะไปสะสมที่ตับทำให้เกิดตับอักเสบอะไรได้แล้วก็จริงๆแล้วอาการปวดอาการไข้พวกนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าโดยทั่วไปอ่ะแค่ประมาณ 2-3 วันน่ะอาการก็น่าจะดีขึ้นถ้าเกิดว่ากินไปแล้วประมาณ 4-5 วันแล้วรู้สึกไม่ดีขึ้นยังไงเนี่ยอาจจะต้องลองไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อวินิจฉัยเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นโรคอะไรบางอย่างที่ทำให้เรามีไข้หรือทำให้เราปวดขึ้นมาได้โดยที่กินยาแก้ปวดเบื้องต้นแล้วมันไม่ดีขึ้นนะครับ
อากาศแบบนี้ค่ะอาจารย์อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้หลายๆคนแบบป่วยแล้วบอกว่าเฮ้ยกินยาดักเอาไว้ก่อน
ครับ อืม
มันดักได้ไหมคะหรือว่าไม่ควรคะอาจารย์
ถ้าตามหลักแล้วเนี่ย การกินยาดักเนี่ยอาจจะไม่แนะนำสักเท่าไหร่เพราะว่า อย่างที่บอกไปว่าการที่เรามีไข้อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับเป็นร่างกายเรามีการสร้างสารกระตุ้นหรืออย่างพรอสตาแกลนดินอะไรอย่างเนี้ยขึ้นมาเนาะซึ่งในกรณีถ้าเรายังไม่ได้มีไข้ไม่ได้อะไรสารพวกนั้นมันยังไม่ถูกสร้างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากินเข้าไปในเบื้องต้นก็อาจจะแบบอาจจะยังไม่ได้รับประโยชน์เต็มที่ครับแล้วก็ในขณะเดียวกันคืออาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ แล้วมันก็อาจจะไปบดบังอาการบางอย่างที่สมมุติถ้าเกิดว่า โรคนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีไข้แล้วเราจะ ตรวจสอบอาการได้อย่างรวดเร็วเนี่ยกินยาดักมันก็จะไปบดบังอาการไข้อาจจะทำให้ได้รับการรักษาที่ล่าช้าออกไปได้ครับ
อืมอาจารย์แล้วก็เรื่องของยาแก้ปวดเนี่ยเขาบอกว่าเวลาซื้อยาให้ซื้อกับเภสัชกร
ครับ ครับ
แต่ยาแก้ปวดทำไมเราซื้อได้ในตามร้านสะดวกซื้ออะคะอาจารย์
จริงๆร้านสะดวกซื้อนี่เท่าที่ดูเท่าที่เห็นเนาะน่าจะมีแค่ตัวเดียวคือพาราเซตามอลครับ เพราะว่าพาราเซตามอลเนี่ยเป็นยาที่จริงๆก็คือตามกฎหมายเนาะก็คือขึ้นทะเบียนเป็นยาสามัญประจำบ้านนั่นหมายความว่าใครก็มีโอกาสที่จะเข้าไปซื้อได้แล้วก็อย่างคือยาตัวนี้เนี่ยก็มีประสบการณ์การใช้มาอย่างยาวนานแล้วก็เจอว่าถ้าเกิดว่าใช้ถูกต้องใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็ใช้ตามคำแนะนำบนฉลากเนี่ยยาตัวนี้จะเป็นยาที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นยา พาราเซตามอลเนี่ยก็จะสามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตามร้านขายของชำทั่วไปได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นยาอื่นๆเช่น NSAID สเตียรอยด์หรือกลุ่มทรามาดอลอะไรพวกนี้ไม่ควรที่จะอยู่ในร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านชำครับถ้าเกิดว่า เพราะว่ามันเป็นยาที่อย่างที่บอกไปอะว่าผลข้างเคียงมันจะค่อนข้างเยอะแล้วก็อันตรายถ้าเกิดว่าใช้อย่างไม่ถูกต้องครับผม คือยาพาราในร้านสะดวกซื้อเนี่ยข้อดีของยาตัวนี้ก็คือว่าตรง กล่องตรงฉลากเนี่ยจะมีวิธีการกินอย่างชัดเจนเหมือนที่ผมบอกไปว่าน้ำหนัก 33 ถึง 50 กิน 1 เม็ด 50 ถึง 67 กินเม็ดครึ่งมากกว่า 67 กิน 2 เม็ดพวกนี้มันจะมีฉลากให้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าทำตามฉลากได้ก็ถือว่าปลอดภัยครับผม
แล้วในเด็กล่ะคะอาจารย์
ในเด็กก็จริงๆแนะนำให้ปรึกษาเภสัช หรือว่าปรึกษาคุณหมอจะดีกว่าครับผมเพราะว่า ยาพาราเนี่ยต้องให้กินตามน้ำหนักแล้วก็ด้วยความที่ยาน้ำเด็กในท้องตลาดในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันมีหลายความแรงครับถ้าเกิดว่าให้กินในปริมาณที่ไม่ถูกต้องก็อาจจะทำให้ได้รับยาไม่ถึงขนาดพอได้รับยาไม่ถึงขนาดก็อาจจะทำให้ไม่หายไข้หรืออาจจะไม่หายปวดแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ากินผิดขนาดเกินไปเยอะก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้อีกเช่นเดียวกันครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเด็กเล็กๆหรือว่าคนที่น้ำหนักตัวน้อยๆน้อยกว่า30กิโลเนี่ยผมแนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรครับ
ค่ะยาแก้ปวดยาคลายเส้นยาคลายกล้ามเนื้อนี่มันเป็นกลุ่มเดียวกันไหมคะอาจารย์
ครับ จริงๆยาแก้ปวดเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าปวดกล้ามเนื้อก็สามารถกินยาแก้ปวดได้แต่จริงๆปัจจุบันนี้มันจะมียาอีกกลุ่มหนึ่งเนาะที่หลายๆคนอาจจะเรียกว่าเป็นยาคลายกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ก็คือเป็นถ้าศัพท์ทางการแพทย์ก็คือเป็นกลุ่ม muscle relaxant มันจะไป ส่งสัญญาณไปที่สมองเพื่อให้สมองเนี่ยส่งสัญญาณไปที่กล้ามเนื้ออีกทีหนึ่งตรงกล้ามเนื้อที่มันมีการหดๆเกร็งๆอยู่บอกว่าฮะตอนนี้เลิกหดเลิกเกร็งได้แล้วนะช่วยคลายได้แล้วพอช่วยคลายพอคลายกล้ามเนื้อตรงนี้ปุ๊บอะอาการปวดอาการ ตึงๆในขณะที่กล้ามเนื้อมันมีการเกร็งอยู่เนี่ยมันก็จะลดลงครับถามว่าประสิทธิภาพในการ มันก็จะช่วยในเรื่องของการลดอาการปวดจากการที่กล้ามเนื้อหดเกร็งได้เช่นเดียวกันก็หลายๆครั้งก็อาจจะมีการให้ยาแก้ปวดบวกกับยาคลายกล้ามเนื้อคู่กันเพื่อที่จะเสริมฤทธิ์การรักษาก็จะทำให้การรักษานี่มันจะ ตอบสนองได้ดีมากขึ้นนะครับ
ยาแก้ปวดคือสั่งการไปที่กล้ามเนื้อของเราโดยตรงแต่ยาคลายกล้ามเนื้อคือเขาต้องส่งไปที่สมองก่อนแล้วก็สมองเป็นคนสั่งใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ครับผมก็อาจจะแล้วแต่กลุ่มยาด้วยเหมือนกันแต่ว่าส่วนที่อยู่ในท้องตลาดอยู่ในร้านยาเนี่ยก็คือจะ กลไกการออกฤทธิ์มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ถ้าเราไปเราไม่ได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลค่ะอาจารย์แต่ว่าไปหาเภสัชกรโดยที่
ครับ
เภสัชกรเขาจัดยาให้เราเป็นยาประเภทแบบ ยาคลายกล้ามเนื้อสมมุติว่าปวดใช่ไหมคะปวดกล้ามเนื้อเราไปซื้อยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้ถือเป็นยาชุดไหมคะ
ถ้าเกิดว่าเขาจัดให้เราต่อหน้าตรงนั้นเนี่ยจริงๆตามกฎหมายจะไม่เรียกว่ายาชุดเพราะว่าเหมือนกับเภสัชเขาก็จัดให้เราตามความเหมาะสมณขณะนั้นแต่ว่าถ้าเป็นยาชุดในความหมายที่คนไทยรู้จักกันก็คือว่า1ซองซิปซองเล็กๆมียาอยู่ 4-5 เม็ดในชุดนั้นชุดละ5บาท10บาทเดินซื้อได้ตามร้านขายของชำทั่วไปอันเนี้ยจะเป็นยาที่พูดตรงๆว่าไม่ปลอดภัยครับแต่ถ้าเกิดว่าไปซื้อจากร้านยามั่นใจแล้วว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราเป็นเภสัชอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะขอคำแนะนำขอคำแนะนำสอบถามอะไรเขาได้เต็มที่ครับ ผมเชื่อว่าเภสัชทุกคนยินดีให้บริการนะครับ
คำแนะนำสำหรับผู้ประชาชนทั่วไปค่ะอาจารย์สมมติว่าไม่สบายป่วยไข้แบบ
ครับ
ทำอาการเล็กน้อยอะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือว่าแนะนำให้หาเภสัชกรก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับหรือจริงๆถ้าเกิดว่าอาการเล็กน้อยไม่รู้สึกว่ามันไม่ได้ซีเรียสมากจริงๆอาจจะลองวิธีที่ไม่ใช้ยาก่อนก็ได้นะครับเช่นถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามีไข้เนี่ยจริงๆการเช็ดตัวลดไข้ก็ทำให้ลดไข้ได้แล้วก็อาจจะไม่ต้องกินยาได้ถ้าเกิดว่ามีอาการแบบปวดกล้ามเนื้ออาจจะลองแบบประคบอุ่นดูประคบอุ่นหรือว่าประคบเย็นดูก่อนเนาะถ้าเกิดว่าปวดในช่วงแรกประมาณสัก48ชั่วโมงแรกอาจจะประคบเย็นแต่ถ้าเกิดว่าเลยจากนั้นไปแล้วอาจจะประคบอุ่นก็ได้ครับ หรือบางครั้งถ้าไม่อยากจะกินยาก็จริงๆพวกแผ่นแปะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถช่วยได้เหมือนกันยาครีมยานวดนะครับการใช้ยาพวกนี้เนี่ยมันก็จะช่วยลดการกินยาเนาะมันก็จะช่วยลดผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นกับร่างกายได้ครับจากการที่กินยามากเกินไป
ช่วงท้ายค่ะอาจารย์คะการใช้ยาแก้ปวดอย่างปลอดภัยค่ะอาจารย์
ครับ ใช้ยังไงให้ปลอดภัยใช่ไหมครับอันดับแรกเลยก็คือว่า เอาที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดก่อนเนาะก็คือพาราเซตามอลอันนี้ผมอยากจะฝาก message ไว้ว่าพาราเนี่ยอย่าได้ดูถูกฤทธิ์ของพารานะครับพาราเป็นยาที่ดีแล้วก็ถือว่ามีความปลอดภัยถ้าเกิดว่าเราใช้อย่างถูกต้องนะครับใช้อย่างเหมาะสมตามฉลากที่อยู่ข้างขวดนะครับถ้าเกิดว่ากินพาราแล้ว รู้สึกว่าไม่ดีขึ้นอันนี้ถึงจะขอความเห็นจากเภสัชก็ได้จากแพทย์ก็ได้ครับผมคราวนี้เวลาจะไปร้านยาให้ลองปรึกษาลองดูเภสัชกรสักนิดนึงนะครับว่า คนที่อยู่ตรงหน้าเราบางทีอาจ จะไม่ใช่เภสัชก็ได้นะครับอาจจะต้องลองปรึกษากับเภสัชกรเพราะว่าจะได้ให้ข้อมูล กับเราได้อย่างถูกต้องมากที่สุดนะครับแล้วก็คราวนี้เนี่ยการใช้ยายังไงให้ปลอดภัยหรือมีประสิทธิภาพนี่จริงๆยาแก้ปวดด้วยความที่ แนะนำว่าให้ใช้ในขนาดที่ต่ำที่สุดเนาะต่ำที่สุดแล้วก็ระยะเวลาสั้นที่สุดตามที่เภสัชกรหรือว่าคุณหมอแนะนำอันนี้จะถือว่ามีความปลอดภัยมากที่สุดแล้วก็ในเรื่องของการที่บอกว่าคนโน้นบอกว่ายาตัวนี้ดีแนะนำให้กินหรือว่า ฉันมียานี้อยู่ฉันแบ่งยาให้เธออย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยในแง่ของการที่คนที่กินเข้าไปอาจจะมีประวัติเรื่องของการแพ้ยาหรือเปล่าว่าจริงๆเนี่ยยาแก้ปวดก็จะมีประเด็นเรื่องของการแพ้ยาอยู่ด้วยครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะเลือกยาให้เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดก็แนะนำว่าให้ไปปรึกษาแพทย์หรือว่าปรึกษาเภสัชกรเพื่อที่จะให้ประวัติเราแล้วก็แพทย์กับเภสัชกรก็จะช่วยในการตัดสินใจเลือกยาให้เราอีกทีหนึ่งครับผม
อาการแพ้ยาแก้ปวดค่ะอาจารย์ของแต่ละประเภทอะค่ะมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ อาการก็แล้วแต่แต่ละคนเลยแต่ว่าตัวอาการแพ้ยาที่ถือว่ารุนแรงที่สุดก็คือกินแล้วมันจะอาจจะมีอาการหน้าบวมตาบวมจริงๆหน้าบวมตาบวมนี่อาจจะไม่รุนแรงมากเนาะเพราะว่าเราเห็นอยู่ข้างหน้าแต่ว่าในอวัยวะบางอย่างที่เราไม่รู้ว่ามันบวมขึ้นมาเช่นบริเวณหลอดลม อันนี้จะอันตรายเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่มันไปบวมบริเวณหลอดลมปุ๊บมันก็จะทำให้การหายใจเนี่ยมันผิดปกติได้ครับผมซึ่งการแพ้ยาในกลุ่ม ที่ในกลุ่มยาแก้ปวดเนี่ยที่เจอได้บ่อยก็คือยาในกลุ่ม NSAID บางคนอาจจะแพ้ยาแก้ปวดเม็ดสีชมพูหรือว่าไอบูโปรเฟนบางคนอาจจะแพ้ยาแก้ปวดเม็ดสีเหลืองที่เป็นแก้ปวดประจำเดือนเนาะอันนี้ก็อาจจะมีโอกาสแพ้ได้หรือว่าบางคนถ้าเกิดว่าได้รับไปนิดเดียวอย่างเช่นกรณีที่เป็นยาอมผสมยา NSAID อย่างเงี้ยได้รับเข้าไปก็อาจจะมีอาการแพ้ขึ้นมาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะ คนที่มีประวัติแพ้ยาเนี่ยอาจจะต้อง ระมัดระวังด้วยนะครับในการเลือกใช้ยาแก้ปวดเพราะว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับคนที่มีประวัติแพ้มาก่อนครับผม
ยา1เม็ดอยู่ได้เขาทำงานในร่างกายของเราประมาณนานเท่าไหร่คะอาจารย์
แล้วแต่แต่ละชนิดครับก็คือถ้าเป็นพาราเซตามอลเนี่ย ก็อยู่ได้ประมาณ 4-6 ชั่วโมงก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงให้กินพาราทุก 4-6 ชั่วโมง เพราะว่าจริงๆเคยเจอลูกค้าเดินมาร้านยาเหมือนกันบอกว่ากินพาราไปแล้วไม่ดีขึ้นคือดีขึ้นอยู่ช่วงนึงแล้วก็มันก็กลับมาเป็นอีกอันนี้ก็พอถามแล้วว่ากินยังไงเขาก็ให้ข้อมูลมาว่ากิน1เม็ดตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็อันเนี้ยตอนค่ำแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ดีขึ้นเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยว่ายามันเข้าไปในร่างกายแล้วมันจะมีเวลาจำกัดของมันอยู่ในการออกฤทธิ์บางตัวอยู่ได้ 4-6 ชั่วโมงบางตัวอยู่ได้8ชั่วโมงบางตัวกินแล้วอาจจะอยู่ได้24ชั่วโมงก็มีครับขึ้นอยู่กับยาแต่ละชนิดเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้กินยาตามคำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกรตามหรือตามหน้าซองก็ได้ครับผมอันนี้เขาก็จะระบุมาแล้วว่ายานี้ควรจะกินทุกกี่ชั่วโมงแล้วก็ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่อาการปวดอาการไข้เราดีขึ้นแล้วอันนี้เราก็สามารถที่จะหยุดยาได้ครับไม่ต้องกินต่อเนื่องจนหมดเนาะ ครับ
ยาแก้ปวดที่เป็นที่รู้จักกันนั่นก็คือยาพาราเซตามอลใช่ไหมคะมีอยู่ช่วงตอนนึงอาจารย์นันทพงศ์ก็ได้กล่าวถึงยาตัวนี้เหมือนกันบอกว่ายาพาราเซตามอลเนี่ยเป็นยาสามัญประจำบ้านที่ถือว่าเป็นยาที่มีความปลอดภัยนะคะหากใช้อย่างถูกวิธีค่ะคุณผู้ฟังคะเพราะว่ายาพาราเซตามอลนะคะเป็นยาที่อยู่ในกลุ่มยาแก้ปวดชนิดไม่เสพติดมีฤทธิ์ในการลดไข้ได้ด้วยนะคะบรรเทาอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยถึงปานกลางอย่างเช่นปวดศีรษะปวดฟันปวดกล้ามเนื้อยานี้นะคะจะทำงานโดยการไปยับยั้งการสร้างสารเคมีในร่างกายที่เรียกว่าพรอสตาแกลนดินนะคะซึ่งจะเป็นสารที่เกี่ยวข้องกับการเกิดไข้และความรู้สึกเจ็บปวดนั่นเอง อาจารย์ยังแนะนำนะคะวิธีการใช้ยาพาราเซตามอลนะคะในการรักษาอาการเจ็บป่วยอาจารย์บอกว่าขนาดยาทั่วไปสำหรับเด็กและก็ผู้ใหญ่นะคะเป็น 10-15 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวสำหรับวิธีใช้พาราเซตามอลนะคะอย่างถูกวิธีก็คือว่ายาพาราเซตามอล1เม็ดนะคะจำนวน500มิลลิกรัมเนี่ยต้องดูตามน้ำหนักกันด้วย ผู้ที่มีน้ำหนัก 34-50 กิโลกรัมนะคะให้รับประทาน 1 เม็ดต่อ 1 ครั้งส่วนผู้ที่น้ำหนัก 50-67 กิโลกรัมให้รับประทานนะคะ1เม็ดครึ่งนะคะต่อครั้งนะคะส่วนผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า 67 กิโลกรัมขึ้นไป ให้รับประทานครั้งละ2เม็ดวันละไม่เกิน4ครั้งค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็การรับประทานยาเนี่ยให้ห่างกันอย่างน้อย4ชั่วโมงเฉพาะเวลาที่มีอาการปวดหรือมีไข้นะคะใน1วันนะคะไม่ควรรับประทานเกิน 4,000 มิลลิกรัมคุณผู้ฟังอันนี้คือขนาดยาแนะนำนะคะสำหรับผู้ใหญ่ที่ใช้ในการรักษาอาการปวดเบื้องต้นนั่นเองไม่ควรรับประทานยาแก้ปวดติดต่อกันเป็นเวลานานโดยไม่ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรค่ะ ถ้ารับประทานยาแก้ปวดไปแล้วไข้ไม่ลดลงภายใน3วันหรือมีอาการเจ็บปวดในเด็กเนี่ยไม่บรรเทาลงภายใน5วันควรไปพบแพทย์จะดีกว่าค่ะวิธีการรับประทานอาจารย์แนะนำว่าให้รับประทานหลังอาหารพร้อมน้ำเปล่านะคะหลีกเลี่ยงการใช้ร่วมกับแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันความเสี่ยงการเกิดภาวะตับอักเสบไม่ควรเคี้ยวหรือบดนะคะยกเว้นว่ายาตัวนั้นเนี่ยเป็นยาน้ำหรือว่ายาที่แพทย์แนะนำให้ทำเท่านั้นค่ะหากลืมรับประทานยาควรทำอย่างไรอาจจะบอกว่าให้รับประทานทันทีเมื่อจำได้แต่หากใกล้เวลารับประทานครั้งถัดไปให้ข้ามมื้อนั้นไปเลยและรับประทานตามปกติห้ามเพิ่มขนาดยาเพื่อเป็นการชดเชยเป็นอันขาดนะคะส่วนข้อพึงระวังในการใช้พาราเซตามอลก็มีเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าเป็นยาที่รับประทานได้ตลอดเวลานะคะคุณผู้ฟังแม้ว่าพาราเซตามอลจะเป็นยาที่ปลอดภัยเมื่อใช้อย่างเหมาะสมก็ตามค่ะแต่การใช้ผิดวิธีหรือใช้เกินขนาดก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นเดียวกัน ในกรณีที่เราใช้ยาเกินขนาดค่ะคุณผู้ฟังคะนั่นก็คือการรับประทานพาราเซตามอลเกิน 4,000 มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดภาวะพิษต่อตับซึ่งอาจจะรุนแรงถึงขั้นตับวายก็มีค่ะคุณผู้ฟังคะถ้าหากเราใช้ยาพาราเซตามอลร่วมกับยาชนิดอื่นๆนั่นก็คือควรระมัดระวังในการใช้พาราเซตามอลร่วมกับยาที่มีส่วนผสมของพาราเซตามอลหรือยาแก้หวัดบางชนิดเพราะอาจจะทำให้ได้รับยาเนี่ยเกินขนาดโดยที่เราไม่รู้ตัวแนะนำว่าให้เราปรึกษาเภสัชกรหรือว่าปรึกษาแพทย์จะเป็นการดีกว่านะคะ ในกลุ่มของผู้ป่วยค่ะควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ทุกครั้งอย่างเช่นผู้ป่วยกลุ่มโรคตับหรือผู้ที่มีประวัติการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากๆรวมไปถึงกลุ่มสตรีมีครรภ์หรือว่าหญิงให้นมบุตรก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยาทุกครั้งเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเรามีอาการที่แพ้หรือว่ามีอาการที่บ่งบอกว่าเราแพ้พาราเซตามอลเนี่ยเขาจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือปวดท้องบางรายก็จะมีเบื่ออาหารบางรายก็จะมีอาการตัวเหลืองตาเหลืองนะคะนั่นก็คืออาการของตับอักเสบนั่นเองคุณผู้ฟัง พาราเซตามอลนะคะเป็นยาที่มีประโยชน์แล้วก็ปลอดภัยก็ตามสำหรับการบรรเทาอาการปวดหรือว่าอาการไข้แต่ยาตัวนี้ก็ต้องใช้อย่างถูกต้องในปริมาณที่เหมาะสมนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นหรือหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ยาหรือว่ามีอาการผิดปกติหลังรับยาไปแล้วเนี่ยควรปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรทันทีที่มีอาการค่ะอย่างที่ฉันได้เกริ่นไปในช่วงแรกนะคะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยคุณผู้ฟังคะทำให้เราเนี่ยเป็นหวัดเป็นไข้กันง่ายๆเลยในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันในตัวเองต่ำนะคะการเลือกใช้ยาแก้ปวดก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะควรใช้อย่างเหมาะสมและควรใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นไม่ควรกินยาดักนะคะแล้วก็ควรใช้ยาเนี่ยไม่เกิน 4,000 มิลลิกรัมต่อวันอันนี้ก็ดูที่น้ำหนักตัวอย่างที่พูดไปในรายการเช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เองก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับ PSUIC มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแสนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพุธหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
PSUIC มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแส